ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ภูเก้าง้อมนะครับ ถนนโค้งเป็นเลข9เดี๋ยวจะพาไปดู นี่นะครับถนนที่โค้งเป็นเลข9ไทย ไปนู้น อยู่ที่อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยนะครับ